เดี๋ยวพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเอาเข้ามาได้ไหม
ได้ครับ
ในการต้มน้ำหม้อหุงข้าวอะไรพวกนี้
โอ้ได้หมดครับพวกนั้นอ่ะ มัน
นี่อีกตึกหนึ่ง ตึกนี้ นี่อยู่ด้านหน้า
ใช่ มี5,000ไอ้5,500ถ้าประกันอีก6,000อย่างเงี้ยครับ แตกต่างนะ แต่ค่าน้ำค่าไฟเท่ากันครับส่วนกลางก็เท่ากัน
58เหมือนกัน
ครับ
58 250
แต่ประกันจะแพงหน่อยอย่างเงี้ย6,000 6,000ค่าห้อง5,500ครับ ห้องจะคล้ายๆกันหมดเลยครับ
อยู่ห้องเดียวก็รู้เรื่องแล้ว
มันจะมีม่านให้ม่านก็มันจะ ตู้อย่างนี้
นี่ตึกที่เราไปดูมาเมื่อกี้ อันนี้จะเล็กหน่อย เฟอร์นิเจอร์ใหม่หน่อย แต่ดูแล้ว โอเค ไม่ค่อยน่า นั่นเท่าไหร่ นี่เป็นฝ้าเบา นี่แอร์ พัดลมไฟ ทีวีได้ตรงนี้ ที่พัก2คนได้นี่เนาะ
ใช่ครับสองคนครับ
หรือว่าคนเดียวก็ได้แต่รองรับได้2คนสบายๆไป
ใช่สองคนได้ครับ
คือราคานี้ก็คือจะพักกี่คนก็แล้วแต่อยู่ก็ได้ก็อยู่
ผมว่าเขาจะให้อยู่แค่สองอะไรครับ สามบางทีเนี่ยอาจจะเนี่ย
ก็ เพราะว่าห้องเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับฝั่งนี้เหมือนกันครับรูปแบบเหมือนกันแต่แค่ สลับด้านนั้นเฉย
ก็มีอย่างนี้ทุกชั้นเลยมีกี่ชั้นครับเนี่ย
ฝั่งนี้มีแค่ ถ้าห้องอยู่จริงๆก็ มีแค่สามครับชั้นสองกับชั้นสามชั้นสี่ชั้นหนึ่งก็คือแบบเป็นเซเว่นหรือห้องแบบเช่าทั่วไปอะครับ
ล็อบบี้ อ๋อ ก็ให้เช่าเป็นออฟฟิศเหรอชั้นหนึ่ง
ใช่ครับเป็นร้านเสริมสวยสปาเลยครับ
เดี๋ยวผมมาเช่าทำงานที่นี่ดีกว่าดีไหม นี่คือลงทางนี้
ใช่ครับ
มีคีย์การ์ดให้หมด
จ้าครับ ฝั่งนู้นกลางคืนจะปิดไง เปิดแต่กลางวันเพราะผมอยู่มันอยู่หลายคนก็เลย ดูแลกัน
อืม
มีซักผ้าอยู่ด้วย
ซักผ้าหยอดเหรียญตรงนี้
ครับผม
กี่บาทเนี่ยหยอด
30ครับ
30 บาท โอเคขยายยังลูกเดี๋ยวค่อยมาดูนะพ่อมาสำรวจให้ละ นี่
ลองคุยกับป้าปานดูครับ
ตรงนี้ ประมาณก็คือคุยได้ทั้งสองตึกเลย
ใช่ครับ สองศพเลยครับ
อันนี้ชื่อบุญ
ผมก็ไม่รู้พาดู
สอด
เที่ยว คุยรายละเอียดกับป้าปานครับว่า